อนุโมทนา คณะศรัทธาญาติโยม ก่อนอื่นพระอาจารย์ จะพูดถึง ก่อนที่ จะเดินทาง มาเจอสถานที่แห่งนี้ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ ก็ เป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็มีอายุกาลเวลา เกี่ยวกับ สถานที่ พระอาจารย์เองก็ก่อนที่จะมาถึงที่แห่งนี้ก็ได้ฝึกฝน แล้วก็อบรม เรื่องของวิปัสสนามาจากครูบาอาจารย์ ที่เป็นสายปฏิบัติ ซึ่ง ครูบาอาจารย์นั้นก็ พระอาจารย์ก็ได้ มีการ อุปสมบท นะ ตั้งแต่เป็นสามเณรหรือว่าบวชเป็นเณร เรียกว่าบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว สมัยนั้นเป็นปราจีนบุรี จังหวัดปราจีน เมื่อมา ปราจีนพระอาจารย์ก็เกิด ในพศสองพันห้าร้อยสิบหก ก็เรียกพ่อแม่บิดามารดาก็ ท่านก็เป็นคนอีสาน เดินก็มาจาก อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ได้ เดินทางและ มาอยู่ที่จังหวัดปราจีน ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ได้เป็นจังหวัดสระแก้ว ส่วนพระอาจารย์นั้นก็ได้มา เรียกว่าเกิดอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ได้เกิดมาก็ ชอบ อยู่วัดตั้งแต่เป็นเด็ก วัดแล้วก็ เป็น จากนั้นก็ บวชมาเป็นสามเณร ในภายในอายุสิบสามปีออกโรงเรียนประถมหก เมื่อบวชเรียบร้อย เป็นเณรก็อยู่ที่บ้านเกิด แล้วก็ อยู่ที่บ้านเกิดสองปี เป็นเณรอยู่บ้านเกิด ได้นักธรรมชั้น ตรีชั้นโท จากนั้นก็ได้โยกย้าย จากสามเณรที่อยู่บ้านของตัวเอง คือจังหวัดสระแก้วหรือว่าบ้านคลองตาสูตร ได้โยกย้าย เดินทาง มาศึกษามาเรียนต่อที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็คือวัดหลวงพ่อโสธรโสธรวรารามปัจจุบัน เป็นเป็นสามเณรเรียนนักธรรมชั้นเอกแล้วก็บาลี เมื่อเรียนจบเรียบร้อย เขาเรียกว่า ก็ได้เดินทาง ไปศึกษาต่อที่ นครราชสีมา พร้อมกับ ได้อุปสมบทเป็นพระที่ จังหวัดนครราชสีมาด้วย แล้วก็ได้เรียนจบ มัธยมตอนปลาย คือมัธยมหกเป็นที่เรียบร้อย ในในอายุ ยี่สิบจะเข้ายี่สิบเอ็ด เมื่อ ได้ บวชแล้วชอบปฏิบัติธรรม บำเพ็ญภาวนา ตั้งแต่อยู่ มัธยมตอนปลายแล้ว ก็ เมื่อจบมัธยมตอนปลาย ก็คิดว่า น่าจะต้องไปศึกษาหาความรู้ในการปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม ได้ไปเข้าปริวาสที่จังหวัดสิงห์บุรี วัดพรหม พรหมบุรี นะจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ได้เดินทาง ไปปฏิบัติที่นครราชสีมาเหมือนเดิม เรียกว่า วัดถ้ำโพธิราช อำเภอปากช่อง ได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ไม่นานนัก ก็ได้มีพระ ตอนที่พระอาจารย์ได้บำเพ็ญภาวนาได้อยู่นครราชสีมา พระธุดงค์ก็ได้คุยกันได้เจอกัน ว่าเมื่อท่านได้ชอบภาวนาแล้ว ก็ ให้ท่าน ได้จะไปอยู่ นะไปศึกษากับครูบาอาจารย์ ได้ไปศึกษาที่ จังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อย ก็ได้ปฏิบัติธรรม กับ ครูบาอาจารย์ นะ แล้วก็ ที่ จังหวัดระยอง เมื่อพระอาจารย์ ได้ไป ปฏิบัติธรรมที่ วัดตะเคียนทอง ตำบลแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่ง เป็นครูบาอาจารย์ สาย หลวงปู่กวนอัคควโย ซึ่งท่านก็เป็นพระปฏิบัติ เมื่ออาจารย์ได้ไปศึกษาในการบำเพ็ญภาวนา ที่วัดตะเคียนทองแล้วเป็นเวลาถึงห้าปีด้วยกัน แล้วก็ เมื่อได้ศึกษาความรู้ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นที่เรียบร้อยภายในห้าปีแล้ว อาตมาเอง พระอาจารย์ก็ได้เดินทาง ไปธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆตั้งแต่ ภาค เหนือใต้ออกตกนะภาค ทุกภาคที่ได้ไปธุดงค์ วัดอยู่ป่าอยู่เขาบำเพ็ญเพียรภาวนา ให้เข้าใจลึกซึ้งถึงเรื่องของ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องของวิปัสสนา เป็นที่เรียบร้อยก็เดินทาง ล่าสุดนี้ก็ไป ปีที่ห้า ก็มาอยู่แถวเวียงป่าเป้า แม่ขจารเรียบร้อยก็ได้มีนิมิต ว่าสถานที่แห่งนี้ ที่ ได้เป็นสถานที่ เหมาะสมในการบำเพ็ญเพียรภาวนามีความสงบ พอสมควร ก็เลยได้อยู่บำเพ็ญภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็ ก็ เมื่อเราบำเพ็ญแล้วก็ ไอ้พระ อาตมาเอง ก็ได้ มาเจอสถานที่นี้แล้วรู้สึกชอบใจ แล้วก็ได้ไป มาปฏิบัติ มาปฏิบัติบำเพ็ญเพียร แล้วก็ สถานที่แห่งนี้ก็มีความร่มรื่น มีความร่มรื่น มีความร่มรื่นพอสมควร แล้วก็ได้ อยู่ปฏิบัติ แล้วก็ได้ มีพระธาตุ เก่าแก่ ตั้งแต่ อายุราว แปดร้อยปี ซึ่ง เป็น พระธาตุที่ ในประวัติว่าท่านพ่อขุนเมืองรายมหาราช ได้มาประทับ สถานที่แห่งนี้แล้วร่มเย็น ท่านก็ให้สร้างพระธาตุขึ้นมา เมื่อเสร็จจากสี่ร้อยปีแล้วก็ มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้มาบูรณะเพิ่ม ต่อน้อยต่อต่อมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเสร็จจากนั้นก็เป็น สมัยพศสองร้อย ว่าสี่สิบแปดซึ่งพระอาจารย์เองก็ เริ่มมาอยู่ ก็เรียกว่า มาอยู่ที่วัดนี้พศสองร้อยสี่สิบแปดนะอยู่ที่สำนักสงฆ์พระธาตุแก้วซึ่งเป็นวัดร้าง เรียกวัดร้าง ไม่มีพระสงฆ์อยู่ คือพระสงฆ์นั้นจะจรไป มา ไปมา ไปไปมามา อยู่บางองค์ก็อยู่พรรษาบางองค์ก็อยู่ เต็มที่นะไม่อยู่ไม่นาน ก็ไปเจอพระรูปหนึ่งท่านบอกว่า ในสมัยท่านมาอยู่แล้วก็อยู่ไม่ได้ท่านบอกว่าคงจะเป็นสถานที่ของพระอาจารย์ที่อยู่ได้ได้นาน ก็ถือว่า เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์พอสมควรสถานที่แห่งนี้ แล้วก็เมื่อ เราได้ อยู่บำเพ็ญเพียรภาวนาไป ภายในพศสองร้อยสี่สิบแปดนะ ก็ได้ รู้ข่าวว่าครูบาอาจารย์คือผู้กวนอัคควโยได้มรณภาพ ช่วง เดือนกรกฎาคมพศสองร้อยสี่สิบแปด ภายในพรรษาก็ต้อง สัตหะเพื่อไปกราบศพหลวงพ่อที่จังหวัดระยอง เมื่อเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็ได้กลับมานะมีการ เขาเรียกว่าคิดสร้าง ไปในพศร้อย ห้าสิบก็สร้างศาลาชั้นเดียวข้างบน แล้วก็ต่อมาก็ได้ บูรณะพระธาตุที่เราเห็นอยู่นี้สำนักสงฆ์พระธาตุดอยแก้ว แล้วก็เรียบร้อยก็ต่อมาก็ได้ สร้างที่พักอาศัยให้แด่พระภิกษุสงฆ์ได้อยู่จำพรรษา พร้อมทั้ง เมื่อได้สร้างแล้ว ก็คิดที่จะ สร้างศาลาวิปัสสนาหลังนี้ขึ้นมา ที่ญาติโยมได้เห็นอยู่เพราะว่า หลังนี้ก็ใช้เวลาสร้างประมาณ เก้าปีเกือบสิบปี นะเป็น ศาลาที่มีความงดงามตั้งใจทำมาก แล้วก็ต้องใช้งบประมาณถึง สามสิบล้านบาทด้วยกันนะตรงนี้ก็ถือว่ามีความ มุมานะความอดทนพอสมควร ก็ ก็ถือว่าเมื่อสร้างแล้วก็ต้องฉลองฉลองคราวนี้ อาตมาเองก็ได้รู้จักคณะศรัทธา หลายๆที่จะเป็น จังหวัดนะ ทางใกล้ทางไกล ในประเทศไทยบ้าง แล้วก็ ต่างประเทศบ้างประเทศ มาเลเซียนะตรงนี้แล้วก็ประเทศอื่นๆจะเป็นอังกฤษ เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ อเมริกา นะ แล้วก็ไป ไต้หวันบ้าง ไป สิงคโปร์บ้าง ไป มาเลเซีย ไป ที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นพม่าก็ตามหรือว่าประเทศลาว ตรงนี้ ก็ได้ไป ทำการ เขาเรียกว่าถือว่าไปทัศนียทัศนาจร หรือว่าไปดูเมืองของเขา นะก็ ก็เป็นเวลาระยะนี้มาเรื่อยๆจนถึง เป็นเวลาถึง สิบปีนะเก้าปีกับสิบปีได้ตอนนั้นก็ เมื่อ มาถึงวันนี้ก็ถือว่า เราทุกท่านก็ได้เห็นนะ ศาลาสวยสดงดงาม